สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกันในเกม PUBG Mobile นะครับ ตอนนี้เนี่ย PUBG Mobile เขามีระบบ การแบนผู้เล่นแบบใหม่นะครับ มันเข้าไปดูตรงไหนวะ แป๊บนึงนะครับ ไหนนะ หาไม่เจอ ไอระบบการแบนแบบใหม่นะครับ มันจะเป็นการแบนจากผลโหวตนะครับ เมื่อกี้เขาเชิญมาอยู่เลยตรงไหนนะ นี่ไงอยู่นี่ ตรงไหน ผมก็จำไม่ได้นะว่าตรงไหน เมื่อกี้ผมยังเข้าอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมลืมไปแล้วนะว่าเข้ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองหา ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ไหนนะ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย ระบบการแบนแบบใหม่จะเป็นการแบนด้วยการโหวตนะครับ พอถ้าเสียงโหวตจำนวนมากเนี่ย ทีมงานเขาจะเข้ามาตรวจสอบดูนะครับ แล้วพอตรวจสอบดูเสร็จแล้วเนี่ย พอตรวจสอบเสร็จแล้วถ้าทีมงาน คิดว่าโปรเขาก็จะแบนด้วยนะครับ หรืออันนี้ผมก็ ไม่รู้อะไรมากนะ มันเข้าตรงไหนเนี่ย ยังเจออยู่เลย ตรงนี้ ไม่ใช่ มันอยู่ไหน ผมก็หาไม่เจอนะ คุณผู้ชมก็ลองไปหาเอาเองนะ เพราะว่า เขา สำหรับผมเนี่ย เมื่อกี้เขาบอกว่า คุณอยู่อันดับสูงเนี่ยทำให้ ได้เป็นผู้ตรวจสอบด้วยนะครับ จะเป็นหนึ่งในผลโหวต แต่ผมลืมไปแล้วว่าเข้าตรงไหน ตรงนี้ปะ ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า ผมจะเล่นรีวิกให้ดูนะครับ แบตไม่ค่อยมีนะเนี่ย อันนี้ผมบังคับที่ใช้ไจโรอยู่นะ ไจโรผมเปิด 300 คือสูงสุดเลยแหละ มาดูกันว่าจะลงเมืองไหนนะครับ ตรงนั้นคงไม่ได้คนลงเยอะ ผมเลือกแล้วครับ ตรงไหนดีอะ เมื่อกี้ยังเลือกอยู่เลย ผมจะไปลงหมู่บ้านแถว Power Plan นะครับ น่าจะอ่านถูกนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัดไอ้ตรงระบบการแบนแบบใหม่มาให้ดูนะครับ คลิปนี้เอาการเล่นให้ดูไปก่อน เพราะผมลืมไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าผมหาเจอแล้วผมอัดคลิปให้ดูนะครับ ข้างบ้านเขาก่อสร้างนะครับ ก็เลยมีเสียงก่อสร้างตึกตึกตึกหน่อยนะ ผมไม่ค่อยชอบลงไฟอะ ที่เล็กๆก็ของดีได้นะครับ แบบนี้ไงลงมาได้ M4 โอ้ เอ้า ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าที่เล็กๆแบบนี้ของจะดีมากเลย